สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้นอกสถานที่กับนักเรียนนะคะ ชื่อบอย นักเรียนชื่อบอยอยู่มอใดเธอน่ะ
ม.3 ครับ
ม.3 <laughs> ส่วนมากินบักหอยค่ะ อันนี้คือหอยตัวนี้คือหอยปังนะคะนี่ตัวนี้หอยปังแล้วก็จะมีหอยนา หอยโข่งหรือหอยกระต่าย อันนี้คือหอยปังมันสิมีสองหอย หอยโข่งหอยนาหอยกระต่าย กับน้ำจิ้มคือเก่าโอ้ยเนี่ยแบบนี้ กับกระเทียมโทนดองปึ๊บ ต้มมาห่อนๆ อยู่ใส่กันนี้ได้บ่อย
สะพานครับ
สะพานอย่างลำน้ำอย่างก็
น้ำก่ำ
ลำน้ำกำ
ใต้สะพาน
แต่สะพานลำน้ำกำ กระเทียมโทนดองแซ่บ มันบ่เผ็ด ลองเบิ่ง บางคนก็จะเอิ้น หอยขี่กระต่าย ต้มใส่บักขาม ใส่ใบบักขามใส่ข่าแล้วก็ใส่ตะไคร้ ผักกรอบดีดี ผัก กระเทียมกับแซบเด้เธอลองกินเบิ่ง
ครับผม
มันกรอบ อย่าเข้ามา ครับ กรอบดี มันสด มันก็เลยหวาน มันก็เลยเป็นกรอบๆนะ เป็นหวานๆ
แม่นครับ
เสียงน้ำไหลถืดๆๆๆ คัดๆ แซ่บ ซื้อที่ไหนคะก็สิถามเนาะ ซื้ออยู่ตลาดบายพาสสกลนครเด้อค่ะ มันมีขายกิโลละ100ถ้าสดนะ กิโลละ100แต่ถ้าต้มสุกกิโลละ120มันจะไม่เป็นหนามัน เห็นบ่ มันสิหอยต่างกันอยู่ แซ่บ ส่วนมากเขาเจ้ามาหาปลาอยู่นี่บ่
ครับผม
มันยาวไปฮอดไสเนี่ย อ๋อ
บันดาลไปครับ ไกลครับ
บันดาลพุ่นน่ะ บ้านคูดาบพุ่นน่ะ
แม่นครับ
เพื่อสิบัดนี้เบิ่ง มันบ่เผ็ด มันจะเป็นหวานๆกรอบๆ เป็นจั่งใด
แซ่บครับ
หั้นเด้บอกแล้ว ก้อยก็แซบด้วยเนี่ย ก้อยใส่บักกอก มันเป็นมากอีกแล้วมึงว่ะ
ยังครับ
ถ้าสิไม่กินเขาได้อีกวะนี่
นี่ครับ
เขาแรกนะ
กินครับ <laughs>
<laughs> กรอบดี แซบ แต่ว่าเนี่ยตอนแรกมามีคนมาเดินสะพานเลย
ครับ
ครูเคยเห็นอยู่ มีคนมานั่งเล่น เป็นเด็กน้อยนักเรียนเป็นอีหยังนี่ล่ะ ซื้อมา2 กิโลกว่า2 กิโลครึ่ง แต่ว่าหอยอันนี้มันได้หาง่ายๆเด้บ่ได้มีอันนั้นเด้หอยอันนี้นะ แต่ว่าแถวนี้มันหลาย มันจะอืด มันละ หอยเชอรี่ก็คือหอยเชอรี่ คนละแบบ กับอีกอันนึงหอยเดือได้ไปกินปะ เป็นขมขมขม
ใช่ครับ
เป็นคือหอยทากนะ โอ้ยหลุด
แซบ
หลุดปาก แซบเลยนะ
แม่นครับแซบครับ
มันสด มันก็เลยแซบต้มใหม่ๆร้อนๆ แซบดี ทางนั้นไปยังนะทางนั้น
นะครับ
ทางนี้ลัดไปได้
ไปนะครับบ้านหนองใส
น้องใส
ครับผม
กับบ้านที่เขาไหลเรือไฟไหนมันปะ
นะครับ
รถยนต์ไปได้บ่เนี่ย
นะครับนี่ว่า ไม่รู้ครับ
หอยปัง หอยปัง สมัยนี้หายากแล้วเด้อหอยปังเนี่ยเด้อจะบอกให้ เนี่ย หอยเชอรี่กินมันเหมือนแต่ว่าแถวนี้เขาปลูกเขานะเขาอาจจะ มีเลี้ยงมีบออย่างสินะแต่ว่าถามเขาเขาบอกว่า 80% นี่ก็คือธรรมชาติ คุณแหนนแล้วคุณอ่ะ
แม่นครับ
พ่อหรอบ่ <laughs> แนน น่าคุณอ่ะ ตัวใหญ่คัก ไปห้อง ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากๆนะคะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ กับเด็กนักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ